สวัสดีครับ ซุมลูกหลานแม่ยมอนำโชคครับ จุดธูปเสี่ยงทายวันนี้ขอโชคขอลาภ มาขอโชคขอลาภของคำตากับยายตารอดยายสา สาธุเด้อ ตารอดยายสาเด้อ วันนี้วันจันทร์ที่21กรกฎาคม2568นะตายาย ไปตำลาวนะเที่ยวฟังโขงนะตายายมื้อนี้ โชคๆหมานๆปังๆเลยเด้อ โชคหมานเด้อตายายเด้อ ซุมลูกหลานแม่ยามนำโชค ส่องน้อยๆนะครับพี่น้อง ก่อนจันสิเข้ามาเบิ่งชมตัวเลขก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ แนวทางการเสี่ยงโชคครับ เพื่อโชคเพื่อหมานครับ แนวทางการเสี่ยงโชคเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางครับ เปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้าเพื่อมันโชคมันหมาน มักก็จัดบ่มักก็เบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะแนวทางการเสี่ยงโชค โชคหมานเด้อตายายมื้อนี้ให้โชคให้หมานเด้อตัวให้ มีเงินได้ใช้สอยสาธุสาธุ โชคหมานเด้อตายายสาธุเด้อให้โชคเด้อ <coughs> นี่ครับ งานมางานมางานครับงาน มารับงานนะ มารับงานก็มานั่งมันโซโลกโซเชียลมันแฮงครับเป็นจั่งซี้ล่ะ คนใดเมื่อยล้าก็นอนนะครับเด้อ ตอนเย็นค่อย เสี่ยงโชคกันครับ ให้เบิ่งพนักงานเพิ่นมาทำงานเพิ่นมารับงานครับ
อาจารย์จะให้เนี่ยมันตัดเดียว
โอ้ย เป็นตาแซ่บ
จะให้ผมตัดเดียว
เงือพี่น้องเป็นตาแซ่บมื้อนี้
แล้วก็ให้ผม ไปกับอาจารย์แล้วก็ไอ้นี่ด้วยผลสุดท้ายผม
แซ่บก็มากินพุ่น
ใส่กับตำลาวเด้อครับมื้อนี้เด้อผู้นี้
อะไร เอ้าที่ยังไม่ถามก็ไม่
ใส่กับตำลาวมื้อนี้โอ้ย
เขาล็อกหลังมันอยู่
เอิ้นครับ
แค่นั้นแหละไอคิวกับไอ้ฝนวิ่งไปเปลี่ยนไอคิว
เอาไว้เบิ่ง พนักงาน ให้เบิ่งพนักงานครับ อันนี้ถ้าปล่อยลูก ครับ มีสามอันเนี้ย
ฮะ
มีสาม
มีด้าโอเค
เออ ครับ สาม
รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยล่าง7บน3
เดี๋ยวเอ๊ะ ครับ เดี๋ยวมาโชว์ตำเล่ากันครับ วันนี้ร้านเปิดร้านหนึ่ง นี่พนักงานเพิ่นก็มาโอ้ นี่หนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดี
ออกหาทางออก
เดี๋ยว เบิ่งตัวเลขตำลาวครับ โอ้ยอย่าเหมา โอ้มีคนมาเหมาขนมด้วยครับ
น่าจะเดินมาให้กูมาไปทำภาษาเป็นล่าม วันนี้
นี่แม่ค้าวันนี้มีร้านหนึ่ง
วันนั้นน่ะเข้ามา5 คน ไม่ออกมันจะปิด
ครับ
มันจะปิดมันจะปิดมันจะปิดนี่ได้ได้ได้
นะ
ตาหลวดตาหลวดแล้วตาหลวด โอ้ไม่ไปละ กลัวเจอตำรวจ <laughs> No เดี๋ยวตาหลวดนะตาหลวดนะอ๋อตาหลวดไม่ไป กลัวตำรวจ ต้องพูดตำรวจนะอย่าพูดตำรวจตำรวจตำรวจ
ครับ
Walk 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 left.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุมลูกหลานแม่ยะโมนำโชคครับ วันนี้มา จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ ขอตำลาว ขอตำลาวเด้อสาธุสาธุสุขๆมันๆปังๆ ตำลาว ขอตำลาวงวดประจำวันจันทร์ที่21กรกฎาคม2568สาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายให้ลูกสมหวังให้ลูกได้โชคได้ลาภ สาธุสาธุเด้อ พุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ปู่ย่าตายาย บิดรมารดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระอินทร์ พระพรหม ท่านนา องค์เทวดาฟ้าดินทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลเด้อ จงบันดาลลูกมาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ ตำลาว ตำลาวตำไทย วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 สาธุ สาธุเด้อ ขอให้โชคให้หมาน ขอให้ปัง ขอให้ได้เงินได้ใช้เด้อครับเด้อพี่น้องเนาะ เป็น 6 เป็น 3 นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่ง สาธุ สาธุเด้อ ช่องน้อยๆ นะครับ ซุมลูกหลานแม่ยายโมนำโชค กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ซุมลูกหลานแม่ยายโมนำโชค ช่องน้อยๆ เปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้านะครับเนาะ มักกะจัดเด้อครับเด้อ บ่มักกะเบิ่งผ่านไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บ่รู้คือกันนะครับเด้อ เสี่ยงโชคยังคันโยพี ตำลาวเนาะครับ อยู่ฝั่งโขงหมดเด้อครับเด้อนี่ ขอฝั่งโขงนะครับ สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาอยู่นี่ ดลบันดาลให้เถิด ให้ได้โชคได้ลาภ สุขสมหวัง ได้โชคได้ลาภ พุ้นละ ขึ้นเครื่องไปฝั่งโขงพุ้นเด้อ 2 ทุ่ม 20 เนาะ ตำลาว ให้โชคให้หมานเด้อ สาธุ สาธุ ปังๆ เด้อ ช่องน้อยๆ นะครับพี่น้อง ไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชค โชคหมานเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับเด้อ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ได้ ให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ โชคมันหมานนะครับพี่น้อง แนวทางการเสี่ยงโชค ตำลาวครับมื้อนี้ ให้โชคให้ลาภมาเนาะ สาธุเด้อ สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดาลเด้อ โชคลาภแล้วครับพี่น้อง เอ้า เห็นบ่พี่น้องบาดนี้ 336 เอ้า พี่น้องบาดนี้โชคๆ หมานๆ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ช่องน้อยๆ เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะครับเด้อ เดี๋ยวไปลาวไปตำไทยหยังก็ได้หมดล่ะครับพี่น้อง สาธุ สาธุ